เจ้าอาวาสวัดจอมศรีบ้านเปียด และก็พระเถรานุเถระ ตลอดถึงสามเณรทุกรูป ก็ขอเจริญพรเจ้าภาพ ที่มาทำบุญในมื้อเช้าในมื้อนี้ ในช่วงที่หลวงพี่ชวนกำลังทำภัตกิจ กับประมาณสัก 10 ถึง 15 นาที หรือว่า 20 นาที อาจจะใช้เวลาช่วงนี้ให้ข้อคิด ให้ธรรมะเป็นสติเตือนจิตเตือนใจให้แต่เฮาได้ประพฤติปฏิบัติ ตามแต่สมควรแก่เวลา ก่อนอื่นก็ขอชื่นชมกับเจ้าภาพเนาะ โดยเฉพาะงานนี้ พระราชทานเพลิงศพ คำว่าพระราชทานเพลิงศพก็คือพระจันทร์เด่นมางาน แต่มาด้วยตัวแทน นั่นก็เป็นสิ่งที่ นำมาซึ่งความภูมิใจแก่วงตระกูลครอบครัว แล้วก็เมื่ออ่านเนี่ย โยมครูก็สังเกตเบิ่งว่าอดีตภรรยาของ สท.หลอด โอ้ เพิ่นก็อ่านถือว่าผ่านนะ ลักษณะการอ่านคำรับ พระราชทานเพลิงศพนี่ ถือว่า ภรรยาอดีตภรรยาของ สท.หลอดเนี่ยผ่านในการอ่านคำ ถือว่าวางจังหวะในการเว้า ฟังแล้วมันหนาวเลย ผู้ฟัง โอ้ ฟังแล้วโยมครูหนาวพุ่น โอ้ แสดงว่าใช้ได้ ผ่าน ถือว่าการอ่านคือระดับ นี่มันต้องระดับข้าราชการพุ่น ลักษณะการเว้านี่แสดงว่าบ่ธรรมดากันเด้ ลักษณะการ นั่นแหละ โยมครูก็ขอชื่นชม ที่จริงแล้ว โยมครูบ่แม่นคนอื่นไกลเด้ ยอมรับว่าเจ้าของผิดเอง บ่โทษแม่ดอก ว่าแม่บ่บอก เป็นคนครอบครัวปู่ปอนมาจากบ้านใหม่ บ้านเปียด แล้วไปเอาเมียอยู่บ้านใหม่ แม่ก็มาจากบ้านใหม่แหละ ว่าตามหลักแล้ว มาจากบ้านเปียดนั่นแหละ ปู่ปอนเนี่ยอายุ 90 อายุครูบ่เชื่อ พี่สาวของน้ากะยนก็ 120 เป็นตระกูลที่อายุยืนบ่พอเนี่ย ยังตระกูลใหญ่อีก แสดงเฮาบ่แม่นคนอื่นไกลเด้ ยาคูก็รุ่นหลานปู่ปอนเนาะ เพิ่นเสียกะยน เป็นพี่น้องกัน ฮู้จักนำผู้ใด ฮู้จักนำผู้ช่วย ยังก็ลืมละ <laughs> บ่เกนะ ผู้ช่วยสัมพันธ์ ฮู้จักนำเพิ่นได้ เพิ่นเป็นผู้บอกว่า ยาคูนี่กับพี่น้องเฮา แม่นหมดบ่บริเวณนี้ เอ้า ยอมรับว่ายาคูก็พลาดเองนะ บ่ค่อยสนใจ เป็นคนที่บ่ค่อยสนใจปานใด เพิ่งมาสนใจตอนบวช แล้วก็ สท.หลอดก็คุ้นเคยกันละ เพิ่นเป็นอ้ายเด้ เพิ่นเกิดเดือนกุมภา ยาคูเกิดเดือนพฤศจิกา อายุ 52 ส่ำกันแหละ แต่เพิ่นเกิดก่อน ยาคูมาเยี่ยมตอนนั้นว่านมัสการครูบา โอ้ เพิ่นเห็นครูบายกมือไหว้ ทั้งที่แท้จริงแล้วมันยากเด้ พี่น้องยกมือไหว้กันนะ โอ้ย ครูบานมัสการ ก็เลยถามว่าเป็นหยัง แบบบ่สบาย ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นโรคแบบนี้นะ บ่ฮู้นะ บ่คิดว่าเพิ่นสิไปไวปานนี้นะ ก็ถือว่าเพิ่นก็ยอมรับเพิ่นเคารพครูบาพอสมควรนะ ก็อีกผู้หนึ่งก็คือเสียกะโยนนั่นแหละ เพิ่นนี่ยาคูเนี่ย เพิ่นเว้าว่า นมัสการครูบา โอ้ เพิ่นเป็นชั้นสูงยาคูนะ ยาคูเป็นชั้นหลาน เพิ่นก็ยังยกไหว้ยาคู โอ้ ก็ยอมรับว่าสองคนนี้อ่อนน้อมถ่อมตนต่อครูบาพอสมควร แล้วเวลาเพิ่นเอิ้นยาคูก็ อาเกย อันว่ารั่วเด้ ยกะโยนนะ โรครูบา อาเกย มาเอาไปละ จังหวะมาอยู่ซึกนังเด้อ โอ้ คำว่าเกยนี่ ตะหมวย 52 นั่งโรแฮเกย อาเกยเอ็น อันโรเลยแต่ละยังโรไอ้สมัย ไรนะ วินใหม่กับโรครูบากันนะ อย่าอาเกยอยู่ ฉะนั้นภาษาบรูก็ให้นี่ อาเกย มาม อายอ เปง ว่าไปเป็นคำที่รั่วมิดเนาะ เจ้าอาวาสวินใหม่ พระอธิการทองฤทธิ์บอกรั่วในภาษาบรูไง อาเกย ไม่ปอละ อายอ ไม่ จอม ไม่ โอ้ ไม่ใช่ว่าไอ้ภาษาโรตแทนกับมันไหน ก็บาปเราเลย อายอ จอม ภาษาเดียว ภาษาไทยหรือว่าโร ต้มละตาบได้ ให้จอมไม่เลิก ขึ้นจอม โอ้ คำไหนรั่วเลย ให้ว่าบรูรั่วเลย อาเกย โย ครูบาก็โตอยู่ 52 จะสั่งเลยว่าบางทีก็ อันที่ละมันคำที่กินใจเลยนะ อันตะเบินภาษาโรที่ทดแทนคำว่าภาษาบรูให้ได้บางคำนะ ตะมึงจะ โอ้ อันไม่ในตัว อายอในตัว เบินเสน่ห์ในตัว ภาษาบรู ครูบาเอาในหนูอะไรจะโรให้ว่า ไอ้กกเด้ เลยย่วงให้นี่ กุยเดียว ไอ้โฮมให้โรไอ้กก นั่นครูบาจะภูมิใจ ครูบาว่าบรู ว่าน้ำ มันเป็นส่วนนี่แต่เก่าตัวบรูได้ ว่าเกาะใหม่ ว่าเลี้ยว จะเลียนแบบว่าส่วน เจ้าวาดเป็นใหม่ เจ้าที่การ พระอธิการทองฤทธิ์ อันว่า ใบกระซานว่าบรู อันนี้ออนว่าบรู ครูบาภูมิใจในความเป็นบรูเลย ว่าบรูจนว่ากัดมันรั่วมิดให้เปิ้นว่าเนอะ อย่างเป็นภาษาที่แปลกๆ ว่าจนเตอะมิดรั่วเลย เอาเลยว่ามาไม่ปอละ อาเกย ขึ้นจอมไม่เลย อายอเปงเนอะ อันเบินภาษาเราที่แทนคำอะไรได้ อันตะเบินเลย มันก็คือภาษาไทยแทนได้เลย ภาษาคนไทยแทนได้ นั่นครูบาโว อนุรักษ์ภาษาบรูให้ดับ ดุนๆ นะ นั่นครูบาก็ตะเบินรอเพียงแต่ออนข้อคิด เวลาเบินงานศพในช่วยเนอะได้ ช่วยเนอะตั้งแต่แรกจนเตาะจะไหน 8 มื้อในงานไหน ดุนหนึ่งละ 7-8 มื้อ ช่วยงานเนอะ ถ้าให้ไปช่วยงานอะไรนะ ช่วยให้ดี อายะให้ดี บัวให้ดี เบะให้ดี สมบอยให้ดี แม้กระทั่งให้กระจิต อะไรก็เตอะช่วยให้กัน ให้เปาะงานศพพวกนาเวลา พวกนาเปาะงานศพ อายะ อาช่วย เบะ บัว สมบอยให้ แม้กระทั่งต่อให้เมื่อกี้นะ ก็ให้ช่วยตั้งแต่แรก จนเมียงเป็นมุมเรียบร้อย เรียวจะงานเรียงโร ช่วยเนอะเก็บเรียบร้อย จนมุมกัด สุดท้ายให้เบิ่นงาน อะไรก็เตอช่วยให้เมื่อกี้กันเลยฉะนั้นการช่วยเหลือกันเมื่อกี้อันเป็นความงดงามความสวยงามความเข้มแข็งของสังคมให้อันจุดเด่นของสังคมบลูให้ที่ตระหเนเวลาเบิร์นงานเบิร์นโดช่วยเนตลอดอย่างนี้นะ เวลาเปิดที่เก่าจะบอกเปิดงานทันดีเด้อจะนอนตัวสั่งในว่านั่งงานทันดี เพราะว่าสั่งน่ะมันไปสวดที่บอกงานทันดีงานทันดีก็คือเตอช่วยงานอะไร บ้านหลังนั้นทำแต่เรื่องดีๆก็เลยเรียกว่างานทันดีงานศพเลยไม่ได้ดองงานศพแต่ว่างานทันดีแต่ช่วยอนเกิดเรื่องดีๆสร้างเรื่องดีๆในดองหลังไหนคล้ายๆกับตะบอลกีก็นึกออกไป นำเฮือนหลังกีช่วยเนอะ เดี๋ยวเราว่าบ้านหลังกีเบิร์นงานดีๆสักช่วยเนอะให้อันไหนให้อดได้ก็เพราะว่าให้เบิร์นความพร้อมเพรียงเนอะช่วยเรื่องเนอะ เบิร์นเราก็ตามช่วยเรื่องเนอะจน อันม่อมอย่างนั้นให้อาศัยตัวไหนนะจึงอดเนอะได้สังคมให้จึงสร้างเตอได้เป็นร้อยเป็นพันปีเพราะว่า ให้ช่วยเนื้อเลยแต่ถ้าเป็นภาคกลางน่ะ จ้างได้งานศพเนี่ยคืนละนี่คืนละ 5-6 หมื่นได้มุจวัดเนี่ยจ้างอะไรดูแลจนม่อมจ้างพวกหนักออกไป เบิร์นงานเก เพราะว่าสบายแต่อัก ตะเบินกุยเรื่องกี่นาแต่ก็ต้องใส่จ้างให้เบิดช่วยเนอะทางแรงกายมันตะบัวเลยเอ็ดประช่วยเอง ช่วยเรื่องเนอะแบบเอง นั่นคือความใหม่ของสังคมให้แต่สังคมในเมืองในกรุงเทพก็ ดงละแตกเนื้อกระด้างเนื้อจำแต่สนใจเนื้อจำเพราะว่า ต่างคนต่าง ทำงาน แต่ค่อยจะสนใจเนื้อตร่างเนื้อตะลึงเนื้อจำให้เนี่ยแต่ลึงยิบรูให้วีโรเวนโทมันนั่งเบินความลึงความคุ้นเคยเนื้อจะช่วยเนื้อแต่งานโตกันสบายช่วยเรียงกาย ประเวลาก็สู้ต่อให้มาได้บางอย่างนะที่สำเร็จได้ดีโฮมกว่าโฮมเวลาให้เบินงานเบินการก็จะช่วยเรื่องเนื้อ ครับดีใจโฮมสังคมให้นั่งเข้มแข็งปันเดอร์สังคมให้จึงเอาตายก็เพราะเบินวัดเงี้ยเบินวัด วีโรงเรียนแต่ก็เอาวัดเอิ้นโรงเรียน วีวันใหม่วีวันเปียดวีปืนวีพันแดงวัดเอิ้นโรงเรียนแต่เก่าแต่โรงเรียนเอิ้นวัด นะ วัดบ้านโรงเรียนเออแล้วแท็กหนึ่งแต่เก่าจะนอนโรงเรียนลาจากวัดเจอความเข้มแข็งของสังคมใหม่เพราะว่าวัดกับวีโรงเรียนนั้น เป็นตัว เอิดมือเนอะกลมกลืนเนอะช่วยเรื่องเนอะนี่นะ ก็เลยตาเอาสังคมให้ปันแบบนี้สมัครสมานสามัคคีเนอะเบิร์นโรช่วยเรื่องเนอะ เบลอเบิร์นโรช่วยเนอะ ถ้าดัง งานศพไหนตาต้องงานศพแต่ถ้าเป็นภาคกลางแล้วต้องได้เขียนอาเซงข่าวแต่เก่ามาเซงข่าวหนังสือพิมพ์ว่างานศพในเมื่อกี้ปงมาในปงเมื่อกี้แล้วต้อง ອອນບຸຍດັງ ແຕ່ໃຫ້ຈຳນວນທີ່ກໍຕ່າງຄົນຕ່າງພາລະກິດອັບ ທີ່ກໍຕະດັງ ອັນໃນເບະ ອັນບໍ່ ບໍ່ຕາຕອງ ອັນຊິໂຕ ໂນ ແຂ່ງດັງນະ ອັນດັງໂຕເດ້ ຕະເຕາະມືລະ ຕະເຕາະມືສຸດທ້າຍ ຕະເຕາະມືແລກ ກໍມືເຕາະໂຕປະສານ ໂຕ ອັນວ່າ ອັນດັງ ຄືກີ້ຄູບາພູມໃຈໃນຕະຕາເນາະ ບົວຄູບາດີກໍບອກ ຢ່ານາ ເຈົ້າໃນລາຕອງເບະ ອອນເບະເຕາະ ຄູບາກໍພູມໃຈກີ້ທີ່ຕະຕາ ຕາບໃດທີ່ຄູບານັ່ງຕະກະຈິດ ຄູບາຊິຕະຍາມສະໝອຍຕາເນາະ ຖ້າຄູບານັ່ງເບິ່ນຊີວິດຢູ່ ຄູບາຕະຕາພຸ້ນລະ ເສຍຕ້ອງເບະມືປັນມາໃນກີ້ນະ ເພາະວ່າສະໝອຍໃຫ້ຈຸດກ້ອຍບໍ່ຕຳຫຼັກແລ້ວ ຄູດຕະກູນໃຫ້ເຕາະ ຈາກແຖວໄນກີ້ນາ ອັນຕະຕາພຸ້ນລະ ຄູບາຊິພະຍາຍາມອອນຈຸຕະແວັດເນາະພຸ້ນລະ ກັນຕອນແວັດ ອອນເບິ່ນງານເບິ່ນການໂຕກໍເຕາະຊ່ວຍເນາະ ນັ້ນຄືຄູບາພູມໃຈທີ່ເບະເຕາະນີ້ນະ ແຕ່ຄືຕະເຕາະເຈົ້າບາດ ເພາະວ່າເບະຕະຄືເຕຍນັ່ງຕະບູກລູນບໍ່ໄດ້ ຕິລາງຕິດອງກວນປະ ປະ ພະລັງງານນັ້ນເທົ່າປາງໄດ້ເດ້ ແຕ່ເຖິງງານນີ້ຕະບູຈະຕິ ຕິລາງຕະບູບໍ່ໄດ້ ຢ່າກິນເຕາະໄວ້ ໜຶ່ງ ປະການທີສອງກະໂຕມຜູ້ເຕາະຊ່ວຍ ການຢູ່ຈະເລຍ ຕະວືລະລຸງ ເກຕີງກໍໄວ້ອອນເຕາະໄດ້ ອັນເກເຕາະ ອັນຕະບົນຫຼອດເຕາະ ເຖົ້າຍັງໂຕຜູ້ເຕາະຊ່ວຍນາ ຊ່ວຍອອນເຕາະຕື່ມ ນັ້ນຄືສິ່ງທີ່ວ່າພູມໃຈທີ່ໃຫ້ຕະຕາເນາະ ເບິ່ນໂຕເບິ່ນໂຕກໍຊ່ວຍເນາະ ອັນຂໍຝາກເນາະ ທີ່ເຮົາສະໝັກສະໝານ ສະໝັກສະໝານສາມັກຄີເນາະ ເບິ່ນໂຕກໍຊ່ວຍໃນກະໂຮມ ຄູບາໂຮມເດ້ ເວລາເບິ່ນງານສົບງານເກະຈະໃຫ້ຊ່ວຍເນາະ ຄູບາສັງເກດເດ້ນະ ອຸ່ນໃຈນະ ທີ່ໃຫ້ນຳເບິ່ນຄວາມສະໝັກສະໝານສາມັກຄີເນາະ ຕະຕາເນາະ ຈົນໝອມຊ່ວຍງານ ເມືອງເຕັນເມືອງໂຕ ຈົນຈົບງານ ເຈົ້າສຸດທ້າຍຈານຄາງ ອັນຊິປຽວສັດລະແວເດ້ ອັນນັ້ນກໍຄູບາພູມໃຈໝ່ອງໃນ ໂຣສະບອຍໂຣໂຕຕະສັດລະແວນີ້ ຄູບາໂຮມ ຈຶ່ງເລີຍອຸ່ນໃຈເລີຍຕອນນັ້ນເວລາຕໍ່ສຸດທ້າຍນີ້ກະ ໂຣສະບອຍໂຣໂຕຕະສັດລະແວເນາະ ຄູບາໂຮມຢູ່ ໂອ້ ຈຶ່ງ ໂອ້ ດີໃຈນະ ເບິ່ງຄວາມສຸກໂຮມ ຈະໂຮມໃຫ້ ກະໃຫ້ອາຍຸເນາະ ອາຍຸເປງເນາະ ຈະເບິ່ງຄວາມສຸກເດ້ ໄມ່ຕະລວຍກໍຕາມ ຊິຕຸກສຳລະກໍຕາມ ແຕ່ອາຍຸເປງເນາະ ຈະໃຫ້ຕາຕາເນາະ ເລີຊິດີສຳລະກໍສູ້ ສະບອຍກັບສະບອຍບໍ່ໄດ້ ໝູ່ເວລາດີສຳລະກໍສູ້ໝູ່ວິນປຽດກັບໝູ່ວິນປຽດ ໝູ່ຄົນແກ່ນກັບໝູ່ຄົນແກ່ນບໍ່ໄດ້ນະ. ອັນນັ້ນກັນ ສຸດທ້າຍຈະກະຊິສັດລະແວເນາະ ນຳປະເພນີໃຫ້ ອາຈານຄາງເສຍຕ້ອງແບບໃນແບບກີ້ນະ ອັນທີ່ຕາມສະບອຍໃຫ້ລວມກົວເນາະ ລວມຕົບກຸ່ມເນາະ ອັນຕະແວັດເນາະ ເວລາເບິ່ນງານເບິ່ນການ ຄູບາໂຮມຈະພູມໃຈຈຸດໃນທີ່ນຳເອົາປະເພນີ ແຕ່ພວກນັ້ນຕະ มันเมื่อกี้ได้ประเพณีปกติอันสิถือให้นะ จะให้ครูบาก็เลยโฮมดีใจนะเราโฮมให้เบิร์นงานเบิร์นการโดช่วยเนอะจึงมอม ช่วยเจ้าภาพบางทีเจ้าภาพอาจจะ สกอยเบียบ ก็ใส่ทวีให้ในช่วยเนอะ ช่วยเนอะ เบิร์นโรช่วยเนอะเบิร์นงานดองเบิร์นงานโรช่วยเนอะงานวัดงานวานโรก็จึงอดได้ในกลุ่มให้แต่ต่อปอเนี่ยตะแน่ได้ขัตเบิร์นวัด เบิร์นวัดแต่ตะเบิร์นโยกูตึงวัด อันอัตปันกี่ได้ ลองนี่มุเกิด หลวงพี่ส่วนตอด เจ้าแต่ภายในการตุเรศกับตอดนวีให้แถวไหนตะเบิร์นยากูเนี่ยก็มาออนโบไป15 มื้อสิเงาเงียบ อันสิเกิดความเงียบเหงาเด้วังเวงเด้ข้าให้ตะเบิร์นยากูตังวัดเมื่อกี้ก็ว่าเวลาก็ฝากเด้อ ช่วยเนอะเวลาก็รักษาวัดรักษาวา รักษาโยกูโยกูรักษาผู้อาบรักษาไม่อาบ ต่างคนต่างเละแยงเนอะ ค่ะโอ้ เจ้าวัดลูกส่วนปันละตรวจไอเอไข่จะเนาะเห็นนะแสงจังหวัดโอ้สั่งข้าวไปตรวจให้กับอลอก็ได้ โอ้ขน่อยสั่งข้าวว่าอัญญาตรวจมีนนะ ตรวจไปละโอ้สั่งข้าวดูเจอให้แต่วอลอกงี้กว่าส่วนกับเบิ่งกำลังใจสไหนตรวจอะไรเพิ่นยุ่ยมืดตับเด้กระโดดยุ่ยตับเด้ เวยเอากับเราโอ้ สั่งข้าวอัญญาตรวจมีกว่าส่วนเลือนะ แบนเยอะจังหวะเยอะอันนึกแบนได้ไหมไอ้ ข้าเซยเสียงจังหวัดกันยังกูปั้นนะกันเซยสนใจโอ้ยหนักกว่าที่ บ่อาบคือกัน ไม่อาบตรวจแบนอยู่นะต้นตรวจเลยแต่ตาบล้อให้กัน <laughs> ตาบล้อปั้นละแม่คือสั่งข้าวตรวจอันตะเคยให้กันตาบล้อเพื่อที่จะทำข้าวเนื้อ นี่นะนี่โอ้ มีเรือหญ้าแบนอยู่เนาะโอ้ อันนั้นก็แบนเลยหลวงพี่ส่วนตรวจโลกว่าเราเข็มละพันเข็มละหมื่นมันนะเรียกว่าไงอดด้วยมิดกันนะ ก็ว่าโฮมจะแม้แต่กระทั่งอะไรไอ้สะทอหลอดเนี่ยตรวจก็ว่าอะไรเกะละกุยกับ อันกระทุ่มไม่บนอาการงุนงิดอันกลัวก็อยากกันนะ ก็ว่าเสียใจมาแนวที่ตะดังทหารบล็อกกันปันโถเสียใจมาแนวเลยตะดังบล็อกปันโถทหารบล็อกนี่ละสุดท้ายดังบันเกโฮมลูกเวียนตะเคยไปเสียนี่เวียนให้โดไม่โจมแล้วมันจะเจตไหมหนุ่มมิดนะกี่ตะมาเนาะ คือว่าโฮมจะ โฮมแล้วยอกเนื้อจะเบิ่งความสุขได้คือว่าเบิ่งความสุขแทนได้โฮมไปให้ระกับเนื้อก็ เมื่อกี้ไหนกันเด้อแสงจังหวัดโอ้ใครจะนะหลวงพี่ส่วนไหนเนี่ยแบนเจอหน่อเอ สาธุนำเด้อ ไม่อาบคือว่า แบนไหวโยนึกยุยตับสมอโจสำลาไปแต่ยุยเจ็ดมือนึกแบนเด้อโอ้ยนึกในกำลังใจนึกเบิร์นเด้เนาะโจก็แบนไหนก็เบิ่งกำลังใจสำคัญเลยกำลังใจให้สำคัญกว่านี่ก็น่าให้มันอ่อนปรังล่างก็ตะแบนก็ไม่ต้องกำลังใจเนอะนะ นั่นเลยก็กำลังใจเนอะไปให้เด้อเวลา กำลังใจสำคัญที่สุดกว่านี่ก็ล่ะนี่ก็น่าสำคัญ สำคัญแต่สู้กำลังใจบ่ได้ อ่ะ คิดว่าคงจะสมควรแล้วมั้ง <laughs> ดูนอยู่15 นาทีจะปกติบางทีสวดก็สั้นประมาณ 20 เนาะอ่ะครูบาก็ คงจะสำนัยเนาะตะเบินทออนเด้ ตะเบินทออนจะเบิ้ล ตะเบินทออนก็ฝากภรรยาอีสานดาเด้อ คนเฮาเอ้ยหูมันมี หมื่นมั่น สิบพันเชื่อสายแฮ เงาจุ่มซุ่มพี่น้องสหายเลิงเหล่าแฮ ยาสวกซุ่ม ความส้มข้าว ข้าวเข้มสาดใส่ตนแล้ว ชีแซบพุ่งพ่นม้ามงามใส่สาดสกุล อย่ามั่วยินย่อง พองพายไพเพิ่น แห่หุ้มออังเอค่ายอทีถวย จากด้อมควายบักเล่เท่า เข้ากลมเกลียวขี้โพ ผู้หมายโซ่ต่อตั้งทางส่วนซอย แห้งแสนล้านดีอื่นย่อง พ้องเพิ่นไทยเขาบ่ทอสิบไทยเฮาหักห้อมล้อมด้วย ขั้นป่วย เพิ่นเห็นห้องนอนเยา ยามยาก เพิ่นยังยอดากให้พายน้ำสวยคิงเฮาแล้วสรุป แปลทีหลัง มะเลอสิดีสำละหมื่นแสนล้าน ย่วงให้เป็นมือเป็นแสนล้าน สู้เสมอให้ย่วง สิบหนักบ่ได้ เนาะเดี๋ยวมือหลังสิแปลนะมึง บุลาตรอยเอ บุลาตรอยเอ ขนาดตลอนกันนั่ง <laughs> อากี้จังเนี่ยตั้งคันกี้เนี่ยจุละมุละดีสำละก็สู้ เสมอกับสอยดีบ่ได้ มูลเปียดมุกนาสดีจีวรเปียดก็สู้มูลเปียดดี กับมูลเปียดบ่ได้มูลแก่นสิดีกับมูลเปียดก็สู้มูลแก่นดีกับมูลแก่นบ่ได้ฉะนั้นอันนี้เป็นคำสอนโบราณเด้ตะวันเวลาแปลนั่นครูบาก็ฝาก อายอเปงเนอะสรุป วางเนอะเวลากับเปียวเนอะสว่างบาทหมายเลขหนึ่งเจ้าวาดหมายเลขสองผู้ใหญ่หมู่2หมู่6หมายเลขสามหมู่2หมู่6สลามได้ถ้าสามกลุ่มในพร้อมเพียงเนอะยาครูตะเวนเราเด้อ ออนอยู่ดูมีแหงอยู่กนะในปัวเอิดปัวเจียสุดยอดได้คำดูปัวเอิดปัวเจีย อายะเปงเนอะเด้อ ขอฝากธรรมสี่ประการสุดท้ายเบือนศรัทธาต่อพุทธธรรมพระสงฆ์สองเบือนศีลห้าสามเบือนจาคะสี่เบือนปัญญา ธรรมสี่ประการในตะแซงนรกแน่นอนใครเบือนธรรมสี่ประการในเด้อเบือนศรัทธาต่อพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เบือนศีลห้าเบือนจาคะความเสียละเบือนปัญญาธรรมสี่ประการในตะแซงนรกอย่างแน่นอนปลอดภัยอย่างแน่นอนเด้อทั้งกาแซงนรก รักษาธรรมสี่ประการไหนเด้อครูบาย้ำศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เบือนศีลห้าเบือนจาคะความเสียละและสุดท้ายเบือนปัญญาที่เท่ากันรับรอง ตาตกนรกอย่างแน่นอน ชาติหน้าชาติสวรรค์ก็เกิดปันกวยกัน สิเป็นผู้ที่มั่งมี มีแต่ความสุข สุดท้าย ขออานุภาพแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทาน ศีล ภาวนาที่เราทั้งหลายได้สร้างขึ้นมา ขอสิ่งเหล่านี้จงส่งให้กับอดีต สท. หลอด อดีตประธานสภาหลอด จงได้รับบุญกุศลที่พ่อแม่ญาติพี่น้องเฮ็ดไปให้ และสุดท้ายขอให้ท่านทั้งหลายจงมีส่วนแห่งบุญที่ท่านทั้งหลายได้กระทำในปัจจุบัน ก็หากบุญกุศลยังบ่ให้ผล ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ หากให้ผลแล้วก็จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ทุกรูปทุกนามเทอญ